นี่โซนนี้เขาก็จะปลูกต้นไม้ครับผม โซนไหนที่เป็นที่ว่างนะครับเขาก็จะปลูกต้นไม้เสริมครับผม นี่ ไม่เน้นตัดนะครับแต่เน้นปลูกครับผม นี่จะปลูกไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแต่ละจุดก็จะมีถังขยะแบบนี้นะครับสามถังนะครับแต่ละจุดนะ เพื่อให้ ไม่ให้มีขยะนะครับแล้วก็เพื่อให้ผู้คนได้ทิ้งขยะด้วยนะครับ ไม่ต้องเดินไกลครับผมนี่เดินไปข้างหน้านี่ก็มีนะครับ นี่แหละครับสวนสาธารณะเมืองไทยนะ เย็นจริงๆนะครับเข้ามาในสวนเนี่ย สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่สวนจตุจักร มื้อนี้ต้อมจะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศที่สวนจตุจักรเนาะสวนสาธารณะของเมืองไทยพี่น้อง ก็ จะเป็นสวนที่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สะอาดพร้อมนะ โดยเฉพาะก็จะมีผู้คนนำมา เดินเล่นมาวิ่งออกกำลังกายนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบๆเนาะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจังไดนะบรรยากาศ ช่วงแลงๆนะหลังเลิกงาน นี่ครับก็จะมี คนมาวิ่งออกกำลังกายครับนี่ครับก็จะมีถังขยะแต่ละจุดนะครับผม ก็รักษาความสะอาดได้ดีมากนะครับ ในสวนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาพักผ่อนด้วยนะครับผม นี่ครับในสวนเขาก็จะ มีป้ายห้ามแบบนี้ครับผม ห้ามสูบบุหรี่นะครับผมนี่ครับ นี่ร้านนี้ก็จะมีที่ให้ทิ้งขวดนะครับผมขวด ขวดอันนี้ก็สามารถเอาไปขายได้นะครับ เดี๋ยวเราพาเดินนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพุธ ที่ยี่สิบสี่นะ ดูรอบๆสวนก็โอเคนะครับผม มีแต่ต้นไม้เขียวสอุ่มเลยครับ นี่ครับสวยมากครับผม ร่มรื่นนะครับ เย็นสบายครับผมนี่ครับ ก็จะมีนะครับผู้คนมาเดินออกกำลังกายนะครับ จะเป็นปอดของคนกรุงเทพนะครับ ก็จะมีถังขยะแบบนี้นะ อยู่ทุกจุดในสวนนะครับนี่ครับก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะ ใหญ่จริงๆนะครับสวนเนี่ย เราก็ไม่ได้มานานแล้วนะ สวนจตุจักร ก็จะมีชาวต่างชาติมา ชมสวนด้วยนะครับ สวนเมืองไทยนะช่วงนี้หน้าฝนนี้โอ้โหต้นไม้นี่เขียวเลยครับผม ต้นไม้นี่เขียวเลยนะ เต็มไปด้วยต้นไม้ครับผม นี่ครับลาดนี้ สะอาดดีนะสวนสาธารณะเมืองไทย
มันสิโผล่แต่ตีมันอุดนี่
สิ่งที่ต้อมสังเกตเห็น ระหว่างการเดินมานะ ก็จะมีเนี่ยถังขยะนะ นี่ถังขยะแบบนี้นะครับนี่ ก็ไม่ไกลนะประมาณ สิบ ประมาณยี่สิบเมตรก็จะมี จุดที่ให้ทิ้งขยะนะครับผม นี่ครับมีกระรอกด้วยครับผม กระรอกด้วยครับ ไปไหนแล้ว นี่ครับ อ๋อ จะมีดูให้เข้าเลยครับผม ก็จะเป็นสัตว์สงวนนะครับ ห้ามล่านะถ้าล่านี่ติดคุกนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมเนี่ยโอ้ไม่เหลือ นี่ครับในสวนเขาก็จะมีห้องน้ำ ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าเลยครับ น่าจะเป็น จุดที่ห้านะครับของห้องน้ำในสวนนะ นี่ ก็จะมีที่จอดรถให้ด้วย ดีจริงๆนะ นี่ ร้านนี้ก็เต็มไปด้วยผู้คนนะครับมานั่ง พักผ่อนนะครับหลังเลิกงานนะก็มานั่งเย็นๆชิวๆนะครับ นี่ด้านนี้ก็มีแต่ต้นไม้ครับผม นี่นะครับสวนสาธารณะเมืองไทยนะครับผม นี่รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับรักษาธรรมชาตินะครับ ไม่จำเป็นต้องไล่ตัดนะครับผมประเทศที่พัฒนาแล้วไม่จำเป็นต้องไล่ตัดนะครับ นี่ดูแล้วก็สบายตานะ นี่ครับเขียวงามนะครับผม สวนสาธารณะเมืองไทยอยู่ตรงนี้ก็จะมีสัตว์ ป่านะครับจะเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับโดยเฉพาะกระรอกนะครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับผมกระรอกในสวน จะมีกระรอกลำด้วยครับผม อันที่มันเป็นสีอะไรนะเขาเรียกสีหมุนใช่ไหม สีเทาๆเลยสีเทาๆนี้โตอ้วนมากครับผม เพราะว่าเขาอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นตามเส้นทางนะครับก็จะ นี่ถังขยะนะครับผม ก็แต่ละจุดก็จะมีอยู่สามถังนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวน จากภูผาสู่มหานาทีนะครับมันจะมีซื่อ ตรงทางเข้าอยู่แต่ว่าต้อมมองไปเห็นนะครับรู้แต่ว่าฝั่งนั้นจะเป็นสวนอีกนะครับผม นี่ครับกระรอกเยอะจริงๆครับ <laughs> เฮ้ยกระรอกดูเยอะจังเนี่ยครับ เนี่ย กระรอกเขาเรียกกระรอกอะไรครับโต ไม่ใหญ่มากเลยครับผม เดี๋ยวเราหากระรอกก่อน โอ้อยู่ข้างบนก็มีครับผม กระรอกเยอะจริงๆครับ สวนจตุจักรนะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ยิ่งเยอะครับผม นี่ต้นมะขามครับร้านนี้ ร้านนี้จะเป็นต้นมะขาม นี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราเดินมาโซนนี้กันครับ นี่โซนนี้เขาก็จะปลูกต้นไม้ครับผม โซนไหนที่เป็นที่ว่างนะครับเขาก็จะปลูกต้นไม้เสริมครับผม นี่ ไม่เน้นตัดนะครับแต่เน้นปลูกครับผม นี่จะปลูกไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่เน้นตัดครับผมแต่เน้นปลูกนะครับ นี่ก็จะมีผู้คนมาเดินแล้วก็ วิ่งออกกำลังกายนะ นี่ครับแต่ละจุดก็จะมีถังขยะแบบนี้นะครับสามถังนะครับแต่ละจุดนะ เพื่อให้ ไม่ให้มีขยะนะครับแล้วก็เพื่อให้ผู้คนได้ทิ้งขยะด้วยนะครับ ไม่ต้องเดินไกลครับผมนี่เดินไปข้างหน้านี่ก็มีนะครับ นี่แหละครับสวนสาธารณะเมืองไทยนะ เย็นจริงๆนะครับเข้ามาในสวนเนี่ย นี่มีแต่ต้นไม้สวยๆนะครับผม ปลูกใหม่ก็มีนะ เยอะอยู่นะปลูกใหม่นะ นี่ก็จะมีเก้าอี้แบบนี้ครับให้นั่งนะครับ ก็จะมีคนรักษาความสะอาดอยู่นะครับหน่วยงานนะครับ ภายในสวนนะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันไปนะ ก็จะแบ่งหน้าที่กันไปนะครับผม นี่ครับถังขยะนี่เยอะจริงๆเลยครับนี่ ในสวนนะ นี่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ให้ผู้มาใช้บริการในสวนนะครับหรือว่ามาออกกำลังกายจอดรถนะครับนี่ ก็จะจอดไล่หลายคันอยู่นะครับ นี่ครับถังขยะก็แต่ละจุดก็จะมีนะครับผมตามเส้นทางวิ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อมจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจต้อมทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ